ตอนนี้เราแช่เย็นเราออกมาดูนะคะ เราจะให้ดูเนื้อนะคะนี่เราจะตักเนื้อให้ท่านดูนะคะ เนื้อมันจะนิ่มกรอบ นะคะ อร่อยมากนะคะ อืม อร่อยจริงๆนะคะ เนื้อจะไม่แข็งเลยนะคะ นิ่มมากเลยนะคะ ถ้าตรงไหนตักไปแล้วเจอเนื้อมะพร้าวก็ นะคะ นิ่มแบบนี้เลยนะคะ อร่อยมากค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เตรียมหม้อมาค่ะ หลังจากเตรียมหม้อมาเสร็จแล้วน้ำนะคะ เตรียมน้ำมาทั้งหมด ห้าร้อยมิลลิลิตร เทน้ำลงไปเลยค่ะ ผงวุ้นนะคะ ผงวุ้นสี่ช้อนชา เสร็จแล้วเราคนส่วนผสมนะคะ คนวุ้นกับน้ำให้ละลาย พอละลายดีแล้วเราทิ้งเอาไว้ให้วุ้นนะคะ ให้วุ้นอิ่มตัวก่อนนะคะ เพื่อที่ เวลาไปตั้งไฟวุ้นจะได้ละลายเร็วๆนะคะ ทิ้งไว้ให้อิ่มตัวประมาณห้านาทีนะคะ พอเราทิ้งไว้อย่างนี้ครบห้านาทีนะคะ ผงวุ้นก็จะนอนก้นแบบนี้แล้วก็คนนะคะ คนให้ผงวุ้นละลาย เสร็จแล้วนำมาตั้งไฟค่ะ นำมาตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ใช้ไฟกลาง ช่วงที่ระหว่างตั้งไฟเราก็ต้องคนนิดนึงนะคะ เพราะถ้าไม่คนแล้ววุ้นมันนอนก้นวุ้นมันจะไหม้ได้นะคะ ก็คนไปเรื่อยๆ คนบ้างพักบ้างนะคะ ตอนนี้เราคนมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนๆแบบนี้เราก็ยังคนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้วุ้นยังไม่สุกนะคะ ถึงจะร้อนวุ้นยังไม่สุกสังเกตดูนะคะ น้ำจะขุ่นน้ำจะขุ่นถึงถึงจะเริ่มร้อนแบบนี้น้ำขุ่นแสดงว่าวุ้นยังละลายไม่หมดนะคะ เราก็ต้องคนต่อไปต้มต่อไปนะคะ ตอนนี้วุ้นเราเดือดแล้วนะคะ เดือดแบบนี้เราก็ปล่อยให้เดือดไปก่อน เพราะน้ำน้ำยังขุ่นอยู่นะคะ น้ำยังไม่ใส ถึงจะเดือดก็ต้องปล่อยให้เดือดไปก่อนค่ะ พอวุ้นเดือดมาได้สักระยะหนึ่งสังเกตนะคะ น้ำจะใส ถ้าน้ำจะใสแบบนี้แสดงว่าวุ้นละลายดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะใส่เกลือค่ะ เกลือใส่ลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ชา ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่เราเน้นน้ำตาลทรายขาวนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงมันจะทำให้วุ้นนั้นสีเข้ม แล้วก็เน้นเป็นน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายนี่ใส่ลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม อันนี้เราจะไม่เน้นหวานมากนะคะ หวานเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าใครชอบหวานมาก คือเหมือนกับหวานมากๆแล้วมันชื่นใจ ก็สามารถเพิ่มเพิ่มจำนวนน้ำตาลได้นะคะ แต่ของเรานี่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนี่พอแล้วค่ะ หวานพอดีพอดีนะคะ ไม่หวานเกินไป เหมาะสำหรับคนที่ชอบรักสุขภาพนะคะ สมัยนี้กินหวานมากไม่ดีค่ะ มันอ้วน คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ เกลือน้ำตาลทรายแต่เราต้องคนให้ละลายก่อน เดี๋ยวปล่อยให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายเกลือที่คนให้ละลายเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้เดือดประมาณสักสองนาทีค่ะ ช่วงที่รอให้วุ้นเดือดต่อสักสองนาทีเตรียมเนื้อมะพร้าวอ่อน เนื้อมะพร้าวอ่อนนี่เราหั่นเป็นชิ้นชิ้นไม่ถึงกับเล็กมากนะคะ อันไหนที่มันอ่อนๆเราก็ไม่หั่น อันไหนที่มันพอแข็งๆก็หั่นนิดนึง ใช้ทั้งหมดสองร้อยกรัมค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อน พอวุ้นเราเดือดครบประมาณสองนาทีนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนเมื่อสักครู่นี้เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเคี่ยวเลยค่ะ หลังจากใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปแล้ว เราไม่ต้องเคี่ยวนาน เราแค่รอให้เดือด พอเดือดปุ๊บเราก็ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ หลังจากใส่มะพร้าวไปพอเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ พอเริ่มเดือดแบบนี้เราก็คนอีกแป๊บหนึ่ง เราจะไม่ให้เดือดนานนะคะ เพราะเดือดนานแล้วมะพร้าวอ่อนของเรามันจะเละพอเดือดอย่างนี้เราก็พอแล้วนะคะ เป็นการเดือดเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรค หรือว่าเป็นการที่ให้วุ้นนั้นเก็บได้นานๆ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ปิดไฟนะคะ เดือดแค่นี้พอค่ะ ปิดไฟได้เลย ต่อไปค่ะ เตรียมนมนะคะ นมสดรสจืด อันนี้เราใช้นมสดรสจืดนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร เรายกหม้อมาตั้งตั้งข้างล่างนะคะ หลังจากยกหม้อมาเสร็จแล้วนมจืดเมื่อสักครู่นี้ที่เราเตรียมไว้ใส่นมจืดลงไปเลยนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร บางคนถามว่าทำไมไม่ต้มพร้อมนมจืดไปเลย ถ้าต้มพร้อมนมจืดนะคะ จะทำให้นมนั้นแตกตัวไม่น่าทาน เราต้องเอานมใส่ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ข้างนอก นมนี่เราเน้นนมอุณหภูมิธรรมดานะคะ ไม่ต้องนมแช่ตู้เย็นนะคะ เอานมอุณหภูมิธรรมดา เสร็จแล้วทิ้งไว้ให้อุ่นๆนะคะ ถ้าใส่พิมพ์ตอนนี้เลยมันร้อนนะคะ เราต้องทิ้งไว้ให้อุ่นๆแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยใส่นะคะ เทคนิคของเรานะคะ ถ้าต้องการให้วุ้นเย็นเร็วๆนะคะ เอาน้ำ น้ำใส่ภาชนะแบบนี้มานะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาหม้อวุ้นของเราค่ะ ตั้งใส่ในน้ำไว้แบบนี้นะคะ น้ำมันจะช่วยคลายความร้อนได้เร็วขึ้นนะคะ เราก็คนๆ คนๆนิดนึงนะคะ คนๆนิดนึง ถ้าน้ำมันร้อนเราก็เปลี่ยนน้ำใหม่แบบนี้นะคะ แป๊บเดียวก็เย็นนะคะ นี่เราทิ้งไว้ประมาณสักสองนาทีแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่ง ต่อไปนะคะ เตรียมภาชนะมาค่ะ แก้ว แก้วที่เราใส่นี้จะเป็นแก้วใบใหญ่นิดนึงนะคะ ความจุได้ประมาณ สามร้อยมิลลิลิตร แต่ถ้าใครไม่มีแก้วใบใหญ่จะเป็นแก้วใบเล็กก็ได้นะคะ ที่ต้องใช้แก้วแบบนี้เพราะว่าทำเสร็จแล้วเราสามารถแช่ตู้เย็น แล้วเวลากินก็แบ่งกินทีละแก้วมันง่ายนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักวุ้นนะคะ วุ้นที่มันอุ่นๆแล้วนะคะ ใส่ถ้วยเลย อันนี้กลิ่นจะหอมน้ำมะพร้าวมากนะคะ ถ้าใส่ร้อนๆใส่ร้อนๆมันใส่ไม่ได้ เพราะแก้วมันเป็นแก้วพลาสติกนะคะ มันจะทำปฏิกิริยาทำให้เป็นอันตรายต่อการทานของเรา สูตรนี้นะคะ ได้ทั้งหมดสี่ถ้วย ถ้วยละสามร้อยมิลลิลิตร เท่ากับได้ทั้งหมด อ่า หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร นะคะ หมดถ้วย หมดพอดีเลย เสร็จแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ตอนนี้ยังไม่ปิดฝานะคะ เพราะว่าปิดฝาไม่ได้ค่ะ มันยังไม่เย็นสนิท ถ้าปิดฝาแล้วมันจะเป็นไอได้นะคะ รอให้เย็น ให้เย็นสนิทแล้วเราก็ปิดฝา ปิดฝาเสร็จแล้วเราก็นำเข้าตู้เย็น
หลังจากดูคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากไปทำทานนะคะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยถูกใจไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้นะคะ สูตรนี้อร่อยถูกใจไม่หวานมาก และวุ้นก็กรอบกำลังอร่อยค่ะ ถ้าชอบวิธีการนำเสนอของเราฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ พบกับเมนูอาหารอร่อยๆกับเราในครั้งต่อไปค่ะ